สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ ครูเอจะพาร้องเพลงฉันชอบกุหลาบนะคะ ฉันชอบกุหลาบพร้อม สาม สี่ ดูบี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 ดู ฉันชอบกุหลาบ ฉันชอบดอกดิฟฟอดิล ฉันชอบภูเขาใหญ่ ฉันชอบเนินเขาเล็กๆ แสงระยิบดวงดาว เขาตะวันลับตา ดูบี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 ดู ใครชอบกุหลาบบ้างคะ ค่ะกุหลาบตรงหน้าของแม่ครูเอเนี่ยสีอะไรนะคะเนี่ยอ๋อสีชมพูนะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ ถ้าเด็กๆจะเด็ดดมนะคะ จะต้องให้ผู้ใหญ่เด็ดให้นะคะ เพราะว่ามีหนามแหลมคมนะคะ กุหลาบเนี่ยนะคะ สามารถที่จะนำไปตากแดดนะคะ ให้แห้งสักสองแดดนะคะ แล้วเราก็ทำเป็นชากุหลาบนะคะ เด็กๆก็ดื่มได้นะคะทำให้สวยสดใสนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ทำให้ร่างกายสดชื่นด้วยนะคะ อย่าลืมนำดอกกุหลาบไปทำเป็นชากุหลาบกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ